นี่คือสแตมป์นะคะ ที่ทางพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราได้เก็บสะสมไว้นะคะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระราชินีหรือพระพันปีหลวงของเรานั่นเองค่ะทุกคนด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ เราเก็บสแตมป์ไว้จำนวนเยอะเลยค่ะทุกคนซึ่งเราจะอยู่ในตู้นะคะ เราจะจัดแสดงอยู่ในตู้และบางส่วนก็จะอยู่เอ่อตามสมุดเก็บสแตมป์ของเรานั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราเปิดให้เข้าชมฟรีปีนี้นะคะ เข้าสู่ปีที่แปดแล้วนะคะ ปีหน้าจะเข้าสู่ปีที่เก้าแล้วค่ะ และตลอด แปด ปีมานี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราเปิดให้เข้าชมฟรีมาโดยตลอด ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ และด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ ที่เกี่ยวกับพระองค์ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะตามผนังฝาผนังของเรานะคะ เราจะติดรูปที่มีทุกบ้านของสองพระองค์ของเราไว้ตามที่ต่างๆ ตามฝาผนังพิพิธภัณฑ์ของเราเต็มไปหมดเลยค่ะจำนวนเยอะมากๆ ซึ่งแต่ละภาพนะคะเป็นภาพเก่าจริง หายากจริงนะคะทุกคนไม่ใช่เป็นภาพใหม่พิมพ์ใหม่ปริ้นใหม่นะคะ ของเราทุกอย่างนะคะ ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเราจะเป็นภาพของจริงทั้งหมดค่ะ ซึ่งเราจะติดไว้ทั่วบริเวณพิพิธภัณฑ์ของเราเลยค่ะ รวมทั้งยังมีคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ที่เราได้ติดไว้ตามสถานที่ต่างๆ ด้านในพิพิธภัณฑ์ของเราเป็นจำนวนเยอะเลยค่ะทุกคนท่านสามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราตั้งอยู่บริเวณสี่แยกวัดคูหาสวรรค์นะคะและจุดสังเกตง่ายๆคือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองและมีหมวกใบใหญ่อยู่บนกำแพงเมือง ซึ่งเราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อชินราชเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้มากๆค่ะ ท่านสามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ